ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ท่านใดที่มีธนบัตร เก่าเป็นธนบัตรรุ่นที่สิบห้า ฉบับละยี่สิบบาท นำมาเช็คด่วนเลยครับ เพราะธนบัตรของท่าน จากยี่สิบบาทอาจจะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ถึง หนึ่งพัน บาท จะเป็นธนบัตรแบบไหน ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า และด้านหลังก็จะเป็นรูป ของรัชกาลที่แปด แต่จุด จ่ายตังอยู่ตรงที่ด้านหน้าแค่จุดนี้จุดเดียว คือหมวดตัวอักษรตัวเลข ท่านใดที่มีหมวด ศูนย์ เอ็ม เปิดรับซื้อนะครับ แค่สองตัว ศูนย์ เอ็ม อีกเจ็ดตัวเป็นเลขอะไรก็ได้ ขอย้ำนะครับว่า ศูนย์ เอ็ม ท่านใดที่มีแล้วต้องการขายก็สามารถ ติดต่อใน ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ